This or that เสริมโหงวเฮ้งดึงสามีรวย จมูกทรงพุ่งปลายไม่งุ้ม ปากกระจับมุมปากยก
จมูก จมูกเนี่ยแสดงถึงคู่ครอง ปลายห้ามงุ้มห้ามแหลมจะดีกว่าถ้าเลือก แต่ถ้าทำปากก่อนเนี่ยเป็นปากกระจับมันอาจจะพูดดีพูดเก่ง แต่อาจจะไม่ได้สามีรวย
ตาสองชั้นหวานแบบนางเอก คิ้วโก่งเสริมอำนาจ
คิ้ว เพราะว่าการที่คุณจะได้สามีรวยเนี่ยคุณจะต้องได้คิ้วที่สวยงามด้วย ดวงตาจะตามมาเป็นอันดับสองแน่ แต่ถ้าทำตาก่อนเนี่ยอาจจะได้สามีเจ้าชู้ได้
หน้าผากนูน อิ่มเต็มรับทรัพย์ ฟันเรียงสวย ยิ้มมั่นใจ
หน้าผากนูน เพราะว่าหน้าผากเนี่ยแสดงถึงโอกาสในการดำเนินชีวิต ส่วนฟันเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องรับทรัพย์จริง แต่ คุณจะรับทรัพย์ไม่ได้ถ้าคุณไม่มีโอกาส
ใบหูใหญ่ติ่งหนา คางมนไม่แหลมไม่ถอย
คาง เพราะว่าคางมนสวยไม่แหลมเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยมีความเกรงใจ ส่วนใบหูมันจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาตอนเกิดกับตอนแก่มากๆ ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องนำมาใช้ในเวลานี้
หน้าเรียววีเชปตามเทรนด์ หน้าเต็มโหนกแก้มอิ่ม
หน้าเต็มโหนกแก้มอิ่ม ถ้าอยากได้สามีรวยต้องหน้าเต็มโหนกแก้มอิ่ม ส่วนหน้า V shape เนี่ยมักจะมีปัญหาตอนท้ายเสมอ